สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางช่อง Thong Station นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูงานติดตั้ง โคมไฟหลอด สำหรับเพาะเลี้ยงต้นอ่อนต้นกล้าของ พวกไม้ด่างนะครับ ก็จะเป็นทั้งหมด 7 ชั้นนะครับ ห้องนี้ควบคุมผ่าน timer 1ชุดจะมีอยู่ 5 ชั้นนะครับ โดยมี 4 สวิตช์ 4 สวิตช์ก็คือ 1 สวิตช์ จะควบคุม 2 หลอดบนแล้วก็ไล่เรียงลงมาแต่ละสวิตช์นะครับ อันนี้จะเป็นของโคมไฟ LED ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ FSL นะครับ เป็นหลอด LED T8 ตัวนี้จะเป็น 30 วัตต์ 6,500K แสง Daylight นะครับ ก็หาซื้อได้ทั่วไปตาม ร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ก็ นี่นะครับแต่ละชั้น ที่ทำไว้ก็จะทำเป็นลักษณะ เสียบปลั๊กชั่วคราวนะครับ สวิตช์พานานะครับ อุปกรณ์ ไฟ LED จะประหยัดไฟหน่อยนะครับ ก็ ตอนทำก็คำนวณโหลดเอานะครับ สำหรับ พี่ช่างทุกท่านน่าจะคำนวณได้อยู่แล้วนะครับ ก็จะมาดูในส่วนชั้นนี้นะครับ การเปิดที่ตั้งไว้ก็คือตอนนี้ 4 สวิตช์ก็คือจะเปิด ทั้งหมดนะครับ ก็สวิตช์แรก จะ 2 หลอดด้านบนดับนะครับที่ทำ แล้วก็ ถัดมาชั้นเรียงลงมาเรื่อยๆนะครับ เรียงลงมา เรียงลงมาเรียงลงมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่ทำก็ จะใช้ตัวเสียบ ปลั๊กเอานะครับ เพื่อขยับตัวชั้นเลื่อนไปได้ครับ ห้องนี้จะควบคุมผ่าน timer นะครับ ตัวปลั๊กตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กกาวพนาเหมือนกันนะครับ ก็เดินท่อร้อยสายมาเป็นท่อกิฟซ่อท่อขาวนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันทำ ไว้ทั้งหมด ก็คร่าวๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม หากมีข้อสงสัยใดนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาตอบให้ครับ สวัสดีครับ